สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียน DIY วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาหัดทำคุ้กกี้โอรีโอด้วยไมโครเวฟกันนะคะ แน่นอนว่าเมนูนี้ทำง่ายมากๆ แถมรสชาติก็อร่อย และยังใช้ส่วนผสมที่หาไม่ยากด้วยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีถ้วยผสม มีแป้งทำขนมประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ มีนมประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ โอรีโอสัก 2 หรือ 3 ชิ้น หรือจะเป็นคุ้กกี้ของโปรดก็ได้นะคะ ผงฟูอีกนิดหน่อย มีน้ำมันประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จะเป็นน้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกก็แล้วแต่ค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายอีก 2 ช้อนโต๊ะ ก่อนอื่นก็ผสมผงฟูลงไปในแป้งที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปนิดเดียวพอค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เทผงฟูที่ผสมกับแป้งแล้วลงในถ้วยเปล่านะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายเติมตามเข้าไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่นม แล้วก็ค่อยๆคนจนมันเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆคน ค่อยๆคนไป จนมันเริ่มเหนียว เริ่มจะเป็นหน้าตาคุ้กกี้ของเราแล้ว คนจนเป็นก้อน เป็นเนื้อเดียวกัน พอได้พอเหมาะแล้วนะคะ เราก็ใส่ชิ้นส่วนโอรีโอที่เราหักบิไว้ ลงไปผสมกับเนื้อคุ้กกี้ของเรา แล้วเราก็ใช้ช้อนค่อยๆตี ค่อยๆคนไปนะคะ พอใช้ช้อนคนจนโอรีโอเป็นเนื้อเดียวกันกับเนื้อคุ้กกี้แล้ว เราก็จะใช้โอรีโอชิ้นสุดท้าย หักบิแล้วก็โรยลงไป บนหน้าของคุ้กกี้ให้พอสวยงามนะคะ เชื่อไหมคะว่าใกล้เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะนำไปอุ่นในไมโครเวฟที่ความร้อนประมาณ 800 วัตต์ หรือพอร้อนพอเหมาะนะคะ ประมาณสัก1นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมว่าง่ายนิดเดียวแถมกลิ่นก็หอมฟุ้งมากๆเลย ถ้าหากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามที่ channel ของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าเราอัปเดตวิดีโออะไรใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ข่าวสารเป็นคนแรกเลย แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอต่อไป แล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ